สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน นะครับกับผม คือนายหลวงสมศรี นะครับ อยู่ที่บ้านเลขที่155บ้านวังยาว หมู่ที่5บ้านวังยาวตำบลบ้านหันอำเภอโนนศิลาจังหวัดขอนแก่น นะครับ มื้อนี้กับผมก็มีความรู้สึกยินดีนะครับที่ทาง เกษตรอำเภอโนนศิลาเพิ่นได้มาเยี่ยมยามถามข่าว ฮอดถึงสวนนะครับ กับผม ก็เป็นเกษตรกร นะครับทำมาหากิน อยู่ดีมา หลายฝ่าหนาปีแล้วนะครับ มื้อนี้ทางเกษตรเพิ่นมาเยี่ยมชมสวนของผม ก็มี สิ่งที่ ประทับใจ ครับหลายๆอย่างอย่างเช่น มีน้ำบาดาลที่ไหลดีนะครับ ไหลดีไหลออกดี ทำให้ผมได้ มี พลังงานได้ใส่ รดต้นหมอกต้นไม้นะครับทำเกษตร นะครับ
กิจกรรมในสวนของคุณพ่อมีอะไรบ้างคะ
กับกิจกรรมในสวนของผมก็มี หลักๆก็คือการเลี้ยงปลานะครับปศุสัตว์ นะครับเลี้ยงปลา ในสาและก็ในนาเขา นะครับกิจกรรมหลักๆการรองลงมากก็คือ ปศุสัตว์ก็คือเลี้ยงงัวนะครับเลี้ยงงัว แล้วก็ ผมก็ได้ปลูกหญ้าอยู่ในแปลงนา ส่วนหนึ่งพ่อได้ให้งัวกินนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ เป็นพวก ผลไม้และไม้ ก็มีหลายๆอย่างกับผสมผสานอย่างละเล็กละน้อย ครับก็รู้สึกว่าบ่ได้ขาดเขิน นะครับ บ่ถึงกับได้ขาย ครับบ่ได้ขายแต่ว่าบ่ได้ซื้อ นะครับบ่ได้ขายบ่ได้ซื้อ ก็รู้สึกว่าบ่ได้ใส่เงิน อย่างฟุ่มเฟือยนะครับ มื้อนี้ผมก็มีความรู้สึกยินดี ที่ทางเกษตรเพิ่นมาเยี่ยมชมผม นะครับสิ่งที่ผมตระหนัก ที่สุดอีหลีก็คือ กับผมมีความยินดีนะครับ เพิ่นมาเยี่ยมชมแล้วก็ผม ได้ขอเดินตามรอย พระยุคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ รัชกาลที่9และรัชกาลที่10ครับ กับผมเองก็จะขอเดิน ตามรอยพ่อไป ตามนั่นตอนนั่นนะครับ ผมสิ่งที่ผมก็ทำไป ก็รู้สึกว่า มีความยินดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ผม ตัวปฏิภาษาได้ขนาดนั้น